ดูหมอดูราคา10,000เนี่ยเขาจะบอกว่าเราว่าจะเจอเมื่อไหร่
บอกว่าไม่เจอยังไม่เจอหาเงิน
เจอตอนไหนครับ
ตอนนี้ไม่เห็น
เออ
เขาบอกว่าตอนนี้ไม่เห็นแล้วก็เห็นว่าปีนี้เรื่องการขายของอะดีมากแล้วก็ให้เซย์กู๊ดบายวงการบันเทิงเลยนะ
เอ้า
เอามาพูดว่า say goodbye ได้เลยพูดอย่างนี้
แล้วพี่หอมจะเซไหมอ่ะ
ตอนนี้หอมก็ fade มาประมาณแบบ 90% แล้วนะคะไม่ได้เชื่ออะไรมากมาย
ค่ะ พี่หอมขอถามอีกหนึ่งเรื่องครับกับหน้าใหม่หลายๆคนบอกว่าจะหยุดได้หรือยังครับเพราะตอนนี้สวยแล้ว
ค่ะ ค่ะ เมื่อตายค่ะ
ก็ยังมีก็ยังไม่
หอมพูดเล่นคือหอมอะเอาอะไรจริงได้บ้างวะ
เออว่ะจริง
หน้าใหม่ยังนิสัยเดิมเลยอะ
ตัดยากเกินอ่ะ
สวยมาก
เออตอนนี้เขาเหมือนลงตัวดีแล้วนะหอม
คือตอนนี้โอเคแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรอะค่ะมัน เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าหน้าหย่อนคล้อยหรืออะไรเดี๋ยวค่อยไปคิดในอนาคตอีกทีหนึ่ง
เออ อันนี้เราไปขอที่ไปทำมาล่าสุดอะบินไปอันนี้คือเอาต้นแบบเอาแม่แบบไปไอ้ดาราเกาหลีเลยเหรอ
ไม่ได้เอาเล็บอะไรไปเลยคือเพราะตะเวนไปก่อนรอบหนึ่งตะเวนถามคลินิกต่างๆว่าหน้าอย่างเงี้ยต้องทำอะไรเกาหลีส่วนใหญ่บอกให้ทุบหน้า เราก็เลยแบบทุบหน้าก็เป็นผู้หญิงหน้าโหลเหมือนคนอื่นอยู่ดีเพราะหน้าไม่ได้แตกต่างอะไรงั้นส่องกระจกดูหน้ามีปัญหาอะไรมีปัญหาที่ตาอยากให้ตาโตแต่ตามีตาสองชั้นอยู่แล้วตาสองชั้นมากก็ไม่ชอบงั้นก็ดึง Endotine แล้วกันเจาะ4จุดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบส่องกล้องดึงหน้าผากขึ้นนิดนึงมันจะได้ตาโตแค่นั้นเองค่ะ
อ่ะต้นหอมไปถามอ่ะเมื่อกี้บอกจะออกจากวงการจริงเหรอ
หอมก็ fade มา 90% แล้วค่ะ
นี่คือ fade จริงๆตั้งใจทำงาน fade ออกจากวงการบันเทิง
เราเชื่อหมอดู
ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีออกรายการหรือออกอะไรแล้วนะยังเก็บรายการไว้เฉพาะเป็นรายการที่เราเป็นพิธีกรประจำ Take Me Out มีรายการใหม่ขึ้นหอมกับหอย แล้วก็ ละครของเชนคือละครเนี่ยว่าจะไม่รับแต่เชนติดต่อมาให้เล่นบทเคอรี่ แล้วก็
ฝืนนะฝืนบทท้าทายท้าทาย
มันท้าทาย บทท้าทายเอ๊ะเขาเล่นยังไงนะ
อ่า
การเป็นเคอรี่เล่นยังไงแล้วก็รู้สึกว่าขอดูรายชื่อหน่อยมีใครบ้าง
มีใครบ้าง
เคอรี่มีใครบ้างแพทณปภา ตีชา
โอเค
ใบเฟิร์น พิมชนก เราก็เราเกรดเดียวกับใบเฟิร์น
และแขกที่จะมาร่วมงานด้วยหมายถึงว่าหนุ่มๆมีใครบ้าง
เต๋าสมชาย ก็เล่นเป็นเจ้าของบาร์
ไม่กลัวโดนยุบเหรอ
<laughs> แล้วก็เราไปถ่ายสถานที่อาบอบนวดจริงๆใช่ป่ะ คือทุกคนก็แต่งตัวแหละในอาชีพใน character ตีชาเดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งเขาก็เปิดทำการนะแล้วก็มีคนมาถามตีชาว่าหนูเบอร์อะไรอะลูก
แสดงว่าที่พูดมาคือทุกคนตีบทตี
เหมือน โอ้โหตีบทแตก
อาจารย์นี่คือผลงานทิ้ง
แต่งตัวปุ๊บเหมือนปั๊บเลย
พี่หอมมาขออนุญาตถามอันนี้คือผลงานทิ้งทวนไหมหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เออเหมือนว่าหลังจากนี้ไม่ทัก
หอมว่าไอ้ 10% ที่หอมเก็บไว้อะมันเป็นงานที่เรารู้สึกอยากทำมากกว่าค่ะว่าเราอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่เสียดายใช่ไหม
ถ้ามีอะไรที่มันติดต่อแล้วมันน่าสนใจ
ก็ยัง
ก็ ก็อยากลองดู
แต่ถ้าแสดงว่างานละครเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วจะต่อจากนี้
ถ้าไม่มีค่ะเพราะว่ามันใช้เวลาเยอะแต่ว่ามีละครเหมือนต่างประเทศติดต่อมา หอมว่าอันนี้มันท้าทาย
อันนี้ก็จะท
อันไหนที่ท้าทายก็จะรับแต่ว่า
ใช่ก็
รับแค่10%
ขอดูไปเรื่อยๆว่า contact มันตกลงกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่อยเชื่อ
เป็นดาราสาว10%
เป็นดาราสาว 10% ที่เหลือเป็นดาราชายเหรอ
แต่ยังไม่เกษียณใช่ไหมยังไม่เกษียณใช่ไห
ไม่ค่อยเชื่อเนาะ
ำยังไม่กระสิ
ม
ยังค่ะยังก็ ยัง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนแต่ธุรกิจมันดีหอมคิดว่าหอมโฟกัสทางธุรกิจไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเลย
ยังสั่งได้อยู่เนอะ
เป้าหมายเรายังอยากได้เงิน100 ล้านอยู่ฉะนั้นหอมก็แค่เดินตามบันไดที่วางไว้ว่าบันไดไหนที่มันจะทำให้หอมหาเงินก้อนนี้ได้ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
เรายังได้สัมกันอยู่เนอะ
อะไรนะคะ
เรายังได้สัมกันอยู่เนอะ
กับพี่ๆสื่อทุกคนนะคะไม่มีปฏิเสธอยู่แล้วเพราะว่าไม่ค่อยได้ตอบก็คือวิ่งหนีเลย
อ่าโอเคโอเคโอเค
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะ